สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะหรือว่าคนที่เกิดระหว่างวันที่อ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ช่วงวันที่ดังกล่าวเป็นแบบตะวันตก ถ้าหากคุณมีลัคนาสิงห์แบบของไทย ก็สามารถดูวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกัน เราจะเริ่มการอ่านของเดือนมีนาคมนะคะ เริ่มด้วยความสัมพันธ์ของคุณ คนที่มีปัญหา ตามด้วยเรื่องของงาน ตามด้วยเรื่องของเงิน แล้วก็ เรื่องของคนโสดเล็กๆน้อยๆ โอเคไหม เอาล่ะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมนี้ ระวัง ระวังหน่อยว่าคุณสองคนจะมีอาการเบื่อกันนะคะ แล้วก็จะมีคำพูดที่ เวลาพูดกันแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในสงคราม พูดไม่ค่อยเข้าใจกันเลย คุณระวังไพ่คุณเนี่ย มีสภาวะที่คิดแต่เรื่องของตนเอง มีสภาวะ คิดมาก คิดไม่ตก บางท่านอาจจะคิดเรื่องเงิน เรื่องการลงทุน เรื่องของงานแล้วจะทำให้คุณไม่มีสมาธิ และจะพูดในสิ่งที่ไม่ทันคิด ทำให้คุณกับเขามีปัญหาถึงขั้นไม่คุยกันต้องเลิกรากันเลย ในเวลาเดียวกันเนี่ย ทางด้านของเขาเองนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหานะ ถ้าคนที่มีความสามารถอันดีไม่ต้องมาดูก็ได้ ปุ้มกลัวคุณจะมีปัญหา โดยการที่เก็บไปคิดเอง เขาคนนั้นของคุณ ดูจากไพ่เจ็ดถ้วย ควีนถือเหรียญ Chariot สองไม้เท้า Wheel แปดถ้วยมองว่าเขาน่าจะคิดเรื่องของชีวิตตัวเองว่าจะทำยังไงให้ชีวิตมั่นคงกว่าเดิม ตอนนี้หรือว่าในอนาคตนี้ คนคนนั้นของคุณเขาจะมี เอ่อ ไม่ค่อยมีเวลา เขาน่าจะมีอะไรทำเยอะมากเจ็ดถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ควีนถือเหรียญ คุณด้วยมีไพ่คิงถือเหรียญในตัวคุณ คือสองคนคิดแต่เรื่องของงาน คิดแต่เรื่องของงาน ทีนี้เนี่ย เร็วๆนี้ระวังคนคนนี้ของคุณนะคะ คนคนนี้ของคุณเขา เลือกที่จะเดินคนละทางกับคุณ เพื่อไปทำตามความฝัน เพื่อไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำ แปลว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตัวเองแล้ว คนที่ซวยไม่ใช่ใคร ไม่มีใครซวยในที่นี้ แต่ชีวิตเขากำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่เขาอยากจะเปลี่ยน ทีนี้แนวโน้มในอนาคต มันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา เป็นไพ่สี่เหรียญ เป็นไพ่แปดดาบ เป็นไพ่ Temperance Star Justice เห็นไพ่ Major Arcana เยอะมากนะคะ แนวโน้มในอนาคตของคุณเนี่ยเป็นสภาวะที่ต้องมองโลกในแง่ดีต่อกัน เหมือนมีแรงปะทะกันมาโดยตลอด หรือพักหลังมานี้นะคะปะทะกันตลอด ทำให้ต้องหลีกหนีเป็นไพ่ The Star คุณน่าจะมีปัญหากันแล้วกลับมาคืนดีกันได้ตลอดนะคะ เช่น เมื่อคุณรู้สึกว่ากำลังจะทะเลาะกันแล้ว มันจะแบบพยายามไม่ให้ประหลอดมันแตก พยายามควบคุมให้มันอยู่กับที่หรือมันให้มันลดลงหน่อยไม่ไม่ ไม่ให้มันไปไกลกว่านั้น จะมีสภาวะหนีกัน หนีเพื่อไปสงบสติอารมณ์ ทั้งสองคนรู้ตัวดี เพราะว่าไพ่หลักของคุณเป็นไพ่ Hermit เป็นไพ่ Hermit Temperance เป็นไพ่ King Queen ถือถ้วยเก้าถ้วยแปดไม้เท้า Queen ถือไม้อ่า King ถือไม้เท้าแล้วเป็นไพ่สองดาบ คุณสองคนเนี่ย เอ่อ ห่วงใยกัน ห่วงใยกันนะ แต่ในเดือนมีนาคมปุ้นมองว่ามันจะมีสภาวะที่ต่างคนต่างต่างอยากอยู่ในโลกส่วนตัวของตนเองซะมากกว่าค่ะ ไม่อยากมีเวลามาคุยเรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่าดูจากไพ่ยุ่งทั้งคู่เลย บางท่านเนี่ยนะ คุยกับชาวราศี ราศีกรกฎ ราศีพิจิกนะคะ ราศีสิงห์ ราศีตุล กุม ธนูนะคะ ราศีกันย์ พฤษภ ความจริงแล้วเป็นใครก็ได้นะ เอ่อ ก็ค่อนข้างตึงอยู่ในเดือนมีนาคมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคน เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าออกมาในแนวโน้มต่อ แล้วก็ไนท์ถือไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า เป็นไพ่สามเหรียญ เป็นไพ่ห้าเหรียญ สามดาบ ระวังว่ามีดราม่าเกิดขึ้น อย่าให้มีบุคคลที่สามเข้ามาอันเนื่องมาจากความเบื่อ ระวังไม่ตัวคุณเองอาจจะไปแพ้ใกล้ชิดกับคนที่ร่วมงานด้วย หรือเป็นลูกค้า หรือเป็นเพื่อนที่เคยปรึกษาอะไรกันมาก่อน นะ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น เดี๋ยวพูดดูไพ่ โอเค ถ้าไม่ใช่แบบนั้น คุณสองคนเนี่ยจะมีการมานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ มันมีเกณฑ์เลิกรากันอยู่ในแบบที่นั่งจับเข่าคุยกันนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่า ทัศนคติแล้วก็อารมณ์เนี่ยมันตีกันนั่นเอง มันก็เลยต้องแบบต้องจบอะต้องจบ อืม แรงทั้งคู่นะคะ แรงทั้งคู่ แต่หลังจากนั้นจะมีการพยายามมาง้อขอคืนดีกันอยู่เหมือนกัน แต่มันจะจบลงด้วยการ ขอห่างค่ะ ขอห่างเพื่อไปข้างหน้า ขอห่างเพื่อ move on เลิกกันไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของตนเอง ทีนี้เมื่อขอห่างกันแล้วเนี่ย จะมีคนคนหนึ่งที่ไม่โอเคกับการตัดสินใจนี้นะคะ แล้วก็จะทะเลาะกันยืดเยื้อกันไปอีก แล้วก็เป็นไพ่สองเหรียญขึ้นมา High Priestess เก้าไม้เท้าหนึ่งถ้วย โอ้ไพ่คุณคือสองคนเนี่ยมันมี ความเหนื่อย ความคิดของคนที่เอาแต่ใจตนเอง แล้วก็เหมือนดาบฟันกันตลอดเวลาเลยนะคะ อืม คุณสองคนมีเสน่ห์ทั้งคู่นะคะ ดูจากไพ่ แล้วก็มีคนเข้าหาแหละ เหมือนว่ามีคนมาสนใจ แต่ไม่ใช่ว่าตัวเองจะไปอะไรมากมาย ก็แค่รู้ว่ามีคนสนใจ แต่ใช้ชีวิตธรรมดาปกติอะไรประมาณนี้ แค่รู้สึกเบื่อกันเร็วๆนี้ สรุปง่ายๆ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์คุณจะทะเลาะกัน เพื่อ ห่างกัน เบรกหรือเลิกกันไปเลยนะคะ พอตกลงกันแบบนั้นแล้วเนี่ย มีคนสับสน มีคนสับสนในเชิงว่า เอ่อมีหรือไม่มีกันดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้ พอตกลงว่าเลิกกันก็รับไม่ได้อีกประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณและตัวเขาเนี่ยรอดูเลยว่าใครจะเป็นลักษณะนั้น แล้วก็จะมีการกลับมาไหม มีการกลับมาไหมในที่นี้วุ้นมองว่า มันมีการกลับมาถ้าหากวางทิฐิของตัวเองลง หรือว่าถ้า ตัวคุณเองรู้สึกสตรองมากขึ้นมีเขา ก็ได้หรือไม่มีก็ได้หากว่าไม่มีก็ได้เนี่ยก็ขอให้ move on เดินหน้าต่อไปก็แล้วกัน เพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลากันละกันอะไรประมาณนี้นะคะเพราะดูจากไพ่ ถ้าจะรักจะดีจะดีกันมากเลย พอจะตีกันก็ตีตีกันเลยนะคะ เอาล่ะทีนี้มาดูเรื่องของการงานกันนะคะ เดี๋ยวปุ้นเปิดไพ่สักครู่หนึ่งสามารถข้ามเวลาไปก่อนได้ การงานเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่การงานของคุณค่อนข้างดีพอสมควรไม่ได้ดีพอสมควรดีมากมาก มี เอ่ออาจจะมีข่าวดีเล็กๆน้อยๆนะคะ มีข่าวดีมี ของขวัญมี offer เข้ามาเหมือนกัน แล้วก็ แต่เหมือนไม่ค่อยอยากรับพิจารณาเท่าไหร่อืมเป็น offer ใหม่หน้าที่การงานใหม่ตำแหน่งใหม่หรืองานใหม่อ่ะ แต่ตัวคุณเองไม่ค่อยอยากทำเอามาพอเก็บมาคิดแล้วไม่อยากทำไม่ค่อยอยากได้แล้วอะไรประมาณนี้ก็จะมีสภาวะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่เหมือนกันนะคะ บางท่านมีคนจริงมีคนมีคนเข้ามามีคนเข้ามานะคะ แล้วก็คงจะมีการ ได้คุยเรื่องธุรกิจกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยอะค่ะมีการตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ จะหาทางออกได้ไหมหรอ เอ่ออันเนื่องมาจากไพ่คุณค่อนข้างสตรองในเรื่องของงานหมายถึงมีวิสัยทัศน์ในการ คิดทบทวนแล้วก็หาทางออกให้ตัวเองได้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าการตกลงคุยอะไรกันนั้นไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่มันจะเป็นไปตามที่คุณต้องการมากกว่าเช่นถ้าคุณไม่ต้องการอันนี้เขาคุณก็ไม่เอาละหรือถ้าคุณต้องการเขาก็จะสนองความต้องการของคุณให้ได้แต่จากไพ่มันค่อนข้างเป็น negative คือมันเป็นอะไรในแง่ลบหน่อยมันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นแปลว่าในเดือนมีนาคมจะมีการพูดคุยกับบุคคล third party บุคคลที่สามองค์กรที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานของคุณพอสมควรมันจะมีทุลักทุเลอยู่บ้างนะคะถามว่ามันจะราบรื่นไหมต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณคิดเห็นในเรื่องนั้นอย่างไร เรื่องธุรกิจเยอะมากเลยดูจากไพ่ <laughs> คุยแต่เรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็งานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ปุ้นคิดว่าคุณน่าจะหาทางออกได้ในเวลานั้นแล้วก็เป็นไปในแบบที่คุณตอนแรกๆคุยกันจะเป็นสงครามหน่อยพอผ่านพ้นไปได้คุณก็โอเคเย็นลงละได้หมดอะไรประมาณนี้นะคะมาดูเรื่องของเงินนะคะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ค่ะเดือนมีนาของคุณ หกดาบ เป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ เป็นไพ่วีล อ่า เป็นไพ่ห้าดาบ การเงินของคุณ อืม ไพ่เหรียญไม่ขึ้นมาเลยนะคุณนะ ไพ่เหรียญไม่ขึ้นมาเลย เป็นเพราะว่าคุณน่าจะคิดถึงเรื่องของการลงทุน คิดเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ การสื่อสารหรือว่าบางสิ่งบางอย่างออนไลน์ที่เกี่ยวกับเงินด้วย เช่น เสียเงินไปกับธุรกิจออนไลน์อะไรบางอย่าง เช่น จ่าย จ่ายค่าโฆษณา จ่าย ให้กับคนในในองค์กร จ่ายเงินเดือน จ่ายเงินให้โบนัส อะไรก็ไม่รู้ประมาณนั้น หรือถ้าคุณได้อยู่ในตำแหน่งนั้น มุ่งมองว่า เงินมัน มัน มันทำให้คุณหงุดหงิดที่จะต้องมานั่งวางแผนนะคะ ถามว่าคุณมีเงินไหมดูจากไพ่คิงถือถ้วยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่า มีเกณฑ์เสียเงินไปในกับสิ่งที่รู้สึกว่าตกลงไม่ได้ ตกลงไม่ได้สักทีนึง หาทางออกไม่ได้สักทีนึง แล้วก็มานั่งคิดว่าถ้าถ้าเสียไปแล้วคุ้มไหมอะไรประมาณนั้น อ่า บางท่านอาจจะมีการเสียเงินไปกับเรื่องของการเดินทางในแบบที่วุ่นวายมากเหลือเกิน ประมาณนี้ด้วยนะคะ เงินไม่ได้เดือดร้อนแต่มันจะวุ่นวายในเรื่องของจะทำอย่างไรให้ อ่า มีเงินมากกว่าเดิม หรือ คิดว่าต้องทำยังไงกับเงินที่มีอะไรประมาณนี้มากกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวปุ้นมาดูไพ่ในเรื่องของราศีสิงห์คนโสดดีไหมคะ ว่าจะมีคนเข้ามาบ้างไหม หรือว่ามีอะไรต้องระมัดระวังนะคะ ราศีสิงห์คนโสดนะคะ เป็นไพ่แปดถ้วยค่ะ เป็นไพ่สองถ้วย อืม วีล คิงถือถ้วยนะคะ คิงถือไม้เท้าค่ะ well คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบ เอ่อ ความสัมพันธ์ใหม่อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อม แล้วก็ยังสับสนอยู่ว่าจะมีแฟนดีไหม หรือไม่มีดีไหม หรือว่ายังไม่พร้อมจริงๆอย่างเงี้ย ก็ อืม ก็ลองดูก็ได้ เพราะว่าจากไพ่มันดูเหมือนว่าคุณจะไปเจอคนที่เขาค่อนข้างมีความคิดเห็นของตัวเองค่อนข้างสูง เป็นคนสตรอง เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมแล้วอะไรประมาณเนี้ย คุณจะมีอาการแบบต้องเป็นผู้ตามซะส่วนใหญ่ <laughs> ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตัวเองต้องเป็นคนตามเนี่ย อันนี้คือแนวโน้มในอนาคตที่คนโสดอาจจะต้องเจอ คือพบเจอคนใหม่ๆที่ สู้ สู้ความเป็นเขาไม่ได้ เพราะว่าปรับตัวยาก หมายถึงตัวเขาปรับตัวกับคุณได้ยาก เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ไม้อ่อน โอ้เขาอะไรประมาณนี้เลยอะ มันมีอาการที่คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยหันหลังให้นะคะ ณ เวลานั้นที่เจอเขา แต่ว่า คุณพยายามใจเย็นๆ แล้วก็ปรับตัวและเข้าใจกับเขามากพอสมควรนั่นเอง อันนี้เป็นคนโสด ตอนนี้อยู่โสด ไม่มีใครไม่เป็นไร มันจะต้องมีในวันหนึ่งแน่ๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ โอเค เดี๋ยวพูดไปก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ แล้วก็ถุงผ้าก็มี เบอร์มงคลก็มีค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาด้วยนะคะ เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe วันนี้ไปก่อนนะคะ บาย